สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการย่อขนาดและแปลงไฟล์วิดีโอเป็น MP4 หรือ MKV โดยใช้โปรแกรม HandBrake บน Windows แปด โดยในตัวอย่างนี้ผมจะแปลงและย่อขนาดหนัง ดี วี ดี เรื่องหนึ่ง ซึ่งมีขนาดประมาณ สี่ กิกะไบต์ ให้เป็นไฟล์ MP4 ขั้นตอนแรก ดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม HandBrake เปิดเว็บเบราว์เซอร์ไปที่ handbrake dot f r และคลิกที่ปุ่ม Download HandBrake สำหรับ Windows Version ถ้าต้องการดาวน์โหลดสำหรับ โอ เอส อื่นๆ ก็ให้ไปที่หน้าดาวน์โหลด จะมีเวอร์ชันสำหรับ Mac และ Ubuntu เพิ่มให้ครับ หลังจากนั้นให้ดับเบิลคลิกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมา แล้วติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วๆไป เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จ ให้รันโปรแกรมโดยดับเบิลคลิกที่ shortcut HandBrake ขั้นตอนต่อไปให้เปิดไฟล์ต้นฉบับที่เราต้องการแปลงโดยคลิกที่ Source คุณสามารถเลือกเปิดไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ โดยคลิกที่ไฟล์และ Browse เลือกไฟล์ที่ต้องการ แต่ในตัวอย่างนี้จะให้อ่านจาก ดี วี ดี โดยตรง ซึ่งผมได้ใส่แผ่นหนัง ดี วี ดี ไว้แล้วที่ Drive E ตามที่เห็นจะเป็นหนังเรื่อง Hancock หลังจากนั้นเราสามารถปรับแต่งค่าต่างๆได้ตามต้องการ เริ่มด้วยการเลือกว่าเราต้องการจะเซฟเป็นไฟล์ชื่ออะไร และที่โฟลเดอร์ไหน โดยคลิกที่ปุ่ม Browse เลือกไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการและตั้งชื่อไฟล์ ผมเลือกเซฟไปยังโฟลเดอร์วิดีโอใน Drive D และตั้งชื่อไฟล์ว่า Hancock ตามชื่อหนัง คุณสามารถเลือกไฟล์ Format ได้ว่าจะให้เป็น MP4 หรือ MKV ไฟล์ MP4 จะเหมาะสำหรับนำไปเล่นบนมือถือ แท็บเล็ต หรืออัปโหลดไฟล์บนอินเทอร์เน็ต ส่วนไฟล์ MKV จะเหมาะสำหรับเครื่องเล่นหนัง อย่างเช่น HD Player เป็นต้น ถ้าเลือก MP4 และต้องการอัปโหลดไฟล์นี้บนอินเทอร์เน็ต ผมแนะนำให้เลือกเว็บ Optimize Option ด้วย ขั้นตอนต่อมาดูทางด้านขวานะครับ เราสามารถเลือก Preset เพื่อแปลงไฟล์สำหรับอุปกรณ์ต่างๆได้เลย เช่น ถ้าเราต้องการแปลงไฟล์เพื่อไปเล่นบน iPod หรือ iPad ก็ให้เลือกที่ Preset นั้นๆ โดยไฟล์จะถูกบีบอัดให้เหมาะสมตามอุปกรณ์ที่เราเลือก แต่ในตัวอย่างนี้ขอเลือกเป็น Normal คือไม่ได้ปรับแต่งเพื่ออุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่ง หลังจากนั้นมาดูกันที่แท็บต่างๆ ใน Output Setting กันนะครับ เริ่มจาก Picture เราสามารถปรับแต่งขนาด Resolution ของไฟล์ได้ ในตัวอย่างนี้ผมให้เป็นค่าเริ่มต้น ซึ่งก็คือค่าเดียวกับขนาดของไฟล์ต้นฉบับ แท็บ Filter ผมข้ามนะครับ ต่อมาที่วิดีโอ เราสามารถปรับคุณภาพของไฟล์ได้ที่ Quality โดยค่าเริ่มต้นคือ ยี่สิบ เป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับการแปลงและย่อขนาดไฟล์ทั่วๆไปแล้วครับ แต่ถ้าคุณต้องการคงคุณภาพไฟล์ให้เหมือนต้นฉบับมากขึ้น ก็ให้เลื่อนสไลเดอร์ไปทางขวา และไฟล์ที่ได้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วย ในทางตรงกันข้าม ถ้าต้องการบีบอัดไฟล์ให้มีขนาดเล็กลงไปอีก ก็เลื่อนสไลเดอร์ไปทางซ้าย และคุณภาพไฟล์ที่ได้ก็จะลดลงด้วย ในตัวอย่างนี้ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบ ครับ ต่อมาที่ Audio เราสามารถปรับแต่ง track และคุณภาพของเสียงได้ ผมลองคลิกที่ Source ดูก็จะเห็นว่า ดี วี ดี ต้นฉบับเรื่องนี้มีทั้งภาษาไทยและอังกฤษให้ ผมสามารถเลือกภาษาให้ไฟล์ที่จะแปลงออกมาได้ตรงนี้ ส่วนคุณภาพของเสียงให้ปรับที่ Bitrate โดยทั่วไปให้เป็นค่า หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก็ถือว่าคุณภาพดีแล้ว แต่ถ้าต้องการลดขนาดไฟล์ลงมาอีก อาจจะปรับลดลงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมอยากให้ไฟล์ที่จะแปลงออกมามีสองภาษาด้วยกันเหมือนกับไฟล์ต้นฉบับ ผมคลิกที่ Add Track และเปลี่ยนภาษา Track ที่สอง เป็นไทย และคง Bitrate ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ทั้งสอง Track ต่อมาที่ Subtitle เป็นการปรับแต่ง Subtitle ให้กับไฟล์ที่จะแปลงออกมา ถ้าไฟล์ต้นฉบับมี Subtitle เราสามารถเลือก Add Track และคลิกดูที่ Source ได้ว่าไฟล์ต้นฉบับมี Subtitle อะไรให้เราบ้าง โดยในตัวอย่างนี้ ต้นฉบับมีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน ผมต้องการแค่ภาษาอังกฤษและไทย เพราะฉะนั้น Subtitle แรกผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษ และผมคลิกเลือกที่ Add Track เพิ่มภาษาไทยเข้ามาอีกภาษาหนึ่ง ส่วน Option ทางด้านขวาของ Subtitle ถ้าเป็น Burn In จะเป็นการฝังซับลงไปในวิดีโอเลย ผมต้องการให้เลือก Subtitle ได้จึงติ๊ก Burn In ออก ส่วน Default จะเป็นการเลือกว่า Subtitle ไหนเป็นค่าเริ่มต้น ต่อมา Chapter คุณสามารถปรับแต่งจำนวน Chapter และตำแหน่งเวลา Chapter ของวิดีโอได้ ผมให้เป็นค่าตั้งต้นตามต้นฉบับ ต่อมา Advanced เป็นการปรับแต่งขั้นสูง ผมขอข้ามนะครับ เมื่อปรับแต่งทุกอย่างเรียบร้อยก็กดที่ Start เพื่อเริ่มแปลงไฟล์ได้เลยครับ คุณจะเห็นสถานะการแปลงไฟล์ว่าต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ได้ที่ด้านล่างของโปรแกรม เมื่อโปรแกรมทำงานเสร็จ ลองมาดูไฟล์ที่แปลงได้ออกมากัน ไฟล์ที่ผมแปลงอยู่ที่โฟลเดอร์วิดีโอใน Drive D ชื่อไฟล์ hancock dot M P สี่ จะเห็นว่าไฟล์มีขนาดเพียง แปดร้อย เมกะไบต์เท่านั้น เทียบกับไฟล์ต้นฉบับ สี่ กิกะไบต์ แสดงว่าในตัวอย่างนี้ HandBrake ช่วยลดขนาดไฟล์ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ลองมาดูเสียงและซับไตเติลของไฟล์ที่แปลงออกมากัน จะเห็นว่าไฟล์นี้มีทั้งเสียงภาษาอังกฤษและไทยให้เลือก และซับไตเติลก็มีทั้งภาษาอังกฤษและไทยตามที่ได้ตั้งค่าไว้ในโปรแกรม HandBrake ผมขอจบวิดีโอนี้ไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ช่วย subscribe Channel ให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามีคำถามข้อเสนอแนะอะไร โพสต์ไว้ได้ที่ข้างล่างนี้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ